ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V+ คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V+ คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V+ คอลลาเจน 3 กล่อง ราคาปกติ 990 บาท ลดเหลือ 600 บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง 094-953-5154 หรือสแกน QR Code
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บอยู่กับพวกเราในรายการ
ับ
The Six สัมผัสที่
The Six
6 ครับ วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของคนไทยในยุคโบราณนะครับที่จะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
แต่ทุกวันนี้นะครับเครื่องรางเหล่านี้นะกำลังจะหายไปบอส
จริงเหรอ
เครื่องรางนี้เป็นเครื่องรางที่มีชีวิตครับ คือหุ่นพยนต์นั่นเอง
หุ่นพยนต์จริงๆผมเคยได้ยินนะหุ่นพยนต์
เหรอ
พี่รู้ไหมว่าพิเศษยิ่งกว่านั้นท่านผู้ชมครับวันนี้ฮะเราได้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหุ่นพยนต์และมาให้ความรู้เกี่ยวกับหุ่นพยนต์มาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับ
ครับผม ครับ เอางี้เดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยดีกว่า
โอเค
ยินดีต้อนรับพี่ฟ้าใสผู้เชี่ยวชาญเรื่องหุ่นพยนต์ครับ พี่ฟ้าใสสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงครับพี่มาไกลไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ
ไม่ไกลใช่ไหมพี่ฟ้าใสมาจากในเมือง
ใช่ มาอยู่จากในเมืองครับอืม
ก็อยู่ปทุมนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่ฟ้าใสไม่ได้มาคนเดียวนะ
อ่าฮะ
พาพวกมาเต็มเลยอยู่ข้างหลังไอ้นั่งเลย
<laughs> นับก็ได้นะ
นั่งอยู่ข้างหลังครับผมพี่ฟ้าใสซันขอถามหน่อยครับหุ่นพยนต์นี่คืออะไรครับพี่
หุ่นพยนต์เหรอครับจริงๆเราต้องอธิบายกันอย่างนี้ก่อนนะ หุ่นพยนต์นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากธาตุทั้งสี่เนาะ
ธาตุทั้งสี่น้ำลมไฟ
ดินน้ำลมไฟใช่รวมกันขึ้นมาหุ่นพยนต์ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบถูกอำนาจจิตกับอาคม สร้างขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่
อืม
อ่าฮะก็จะเป็นกายละเอียดอะกายทิพย์อะไรประมาณอย่างนี้
ก็คือเหมือนว่าสร้างขึ้นมาจากคาถาของเราแล้วก็จิตใจของเรา
อ่าฮะอำนาจจิตเป็นสำคัญครับครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้อย่างนี้
ครับแล้วหุ่นพยนต์นี้ช่วยอะไรวะพี่
ช่วยอะไรเหรอคือเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคือตั้งแต่อดีตมามันมีจุดมุ่งหมายเนี่ยพี่เท้าความให้ฟังก่อน
ครับ
ครับได้ครับ
แล้วกัน
ครับครับ
คือหุ่นพยนต์นะครับมันมีมาตั้งแต่พุทธกาลและมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งพี่ค่อยๆนั่งอ่านแล้วไปเจอนะ
ครับ
จะอยู่ในช่วงอรรถกถาปรินิพพานสูตร
ครับ
อยู่ในช่วงนั้นเป็นคัมภีร์แล้วก็มีตามคัมภีร์พวกคัมภีร์สถูปวงต่างๆ
ครับ
ก็จะมีบันทึกเขียนไว้ถึงตอนตั้งแต่สมัยพระเจ้าอชาตศัตรู
ครับ
ได้ทำการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์นะ
ครับ
มารวมกันไว้ในที่เดียว แล้วก็ได้เชิญพระมหากัสสปะ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ
ในการทำพิธีบรรจุแล้วก็เฝ้าสถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้
ครับ
ก็คือจะเขียนบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะเท้าความไว้อย่างนั้น จนกระทั่งถึงพระเจ้าอโศกมหาราชครับได้ทำการเอามาเผยแพร่ก็ได้จะเข้าไปที่สถูปแหละปรากฏว่าเข้าไม่ได้เขาใช้คำว่าหุ่นยนต์ไม้
เอาหุ่นยนต์ไม้
หุ่นยนต์ไม้
ในนั้นเขียนเป็นว่าหุ่นยนต์ไม้นะ
ครับ
ปกป้องไว้อย่างแข็งขันเลย ก็เลยต้องแบบทำพิธีอัญเชิญคือทำพิธีบวงสรวงแหละ
ครับ
ซึ่งในคัมภีร์ต่างๆเขาก็เขียนว่า ได้เชิญพระอินทร์ ลงมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระอินทร์ก็ให้พระวิษณุ ลงมาทำลายหุ่น ถึงจะเอาออกมาได้
อ๋อ
จนกระทั่งมาถึง ช่วงของขุนแผนเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
ขุนแผนเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่ามันเป็นวรรณคดี
ครับ
แต่คือบางคนก็บอกว่ามันอิงมาจากความจริง
ครับ
ซึ่งมีตัวตนจริงๆนะขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยคือขุนแผนครับได้วิชาหุ่นพยนต์เรียนวิชาหุ่นพยนต์มาจากขัวตะคงวัดแค
อืม
อ่าฮะคือขุนแผนเนี่ยจะมีของเด่นๆของเขาอยู่หลายอย่างใช่ไหมเช่นม้าสีหมอกดาบฟ้าฟื้น
ครับ
แล้วก็หงพายกุมารทองอีกหนึ่งอย่างหุ่นพยนต์
ครับ
หุ่นพยนต์อ๋อ
อ่าฮะซึ่งมันก็จะมีเขียนไว้ในวรรณคดีนะอย่างเช่นตอนที่ พานางวันทองหนี
ครับ
แล้วถูกตามตัวโดยจมื่นไวยจมื่นสีอย่างเงี้ย เขาว่ากันว่าขุนแผนเนี่ยเอามือคว้ายาขาขึ้นมา
ครับ
มันมาเคลี้ยงตึ้มกลายเป็นกองทัพหุ่น
ทับหุ่น
ใช่คอยกันไว้แล้วตัวเองก็หนีก็เรื่องมันก็จะมีบันทึกไว้นะแค่นี้แล้วมันก็จะหายไปเลยจนกระทั่งมากล่าวถึงอีกทีตอนสมัย เขาพูดถึงช่วงกรมหลวงชุมพร
ครับ
วังนางเลิ้งเขาบอกว่าในบันทึกวังเขาก็บอกว่ากลางคืนเนี่ยที่วังเนี่ยจะเหมือนมีทหารอารักขายังแข็งขันเดินกันทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเฝ้าวัง
ใช่ครับซึ่งเขาก็บอกว่า ท่านได้วิชามาจากหลวงปู่ศุข
หลวงปู่ศุขหลวงปู่ศุข
กรมหลวงชุมพรได้วิชาทำหุ่นมาจากหลวงปู่ศุขแล้วมันก็ไม่มีบันทึกต่อเลยมันก็ไม่รู้ว่าใครได้อะไรต่อมาจนกระทั่งมาถึงตอนหลวงพ่อแป้นครับหลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่
อ่า ครับ ครับ
ท่านก็ได้วิชาหุ่นมาในตำรา หลังจากนั้นก็อาจารย์ลอยครับอาจารย์ลอยนี่คือปัจจุบันนี่คือเขาบอกว่าเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งของประเทศเลยหุ่นพยนต์ท่านก็ได้เรียนวิชามาจากหลวงพ่อแป้นตั้งแต่สมัย บวชเรียนอยู่กับหลวงพ่อแป้น
ครับ
อ่าฮะก็ได้คัดลอกตำรามาเนาะจนกระทั่ง ถึงอาจารย์ปี่ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้คืออาจารย์ที่ทำหุ่นพยนต์คืออาจารย์ปี่
อาจารย์ปี
ใช่ที่สืบสายวิชานี้มานะ
ครับ
เริ่มเท้าความนิดนึงว่าเป็นเด็กเฝ้าแพก่อน
เด็กเฝ้าแพ
ครับ
อาจารย์ปี่เนี่ยคือพ่อของท่านอาจารย์ปี่ครับเป็นเพื่อนกับอาจารย์ลอยก่อนที่พ่ออาจารย์ปี่ท่านจะเสียเนี่ยเขาได้บอกฝากบอกเพื่อนไว้
ครับ
ฝากดูแลลูกกูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ปี่ก็เลยไปอยู่กับอาจารย์ลอยตั้งแต่เด็ก
ครับ
ก็นอนเล่นกินนอนอยู่บนแพนั่นแหละ
อยู่กับเขาเลย
ใช่จนกระทั่ง มีวันหนึ่งคือแบบท่านอาจารย์ลอยท่านเป็นฆราวาสดังนะของอยุธยาสมัยก่อนเป็นหมอทำน้ำมนต์หมอรักษาโรค
ครับ
อ่า
ก็จะมีคนแวะเวียนไปมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ปี่แกก็อยู่แพแหละวันหนึ่งอาจารย์ลอยแกก็ถามขึ้นมาว่าเอ้ยปี่ คนอื่นเขามาขอเรียนจากกูกันเนี่ยไม่อยากเรียนบ้างไม่อยากรู้อะไรบ้างเลยไงอะไรเงี้ย แกก็เฉยๆแกก็ไม่อยากรู้อะไรนะแต่จริงๆอ่ะแกบอกว่าแกสงสัยว่า เฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอ
ครับ
แล้วตำราก็วางอยู่ที่แพ เปิดอ่านแล้วก็อย่างภาษาขอมอ่านไม่ออก
อ่า
แกเล่าให้ฟังว่าเขียนใส่มือวิ่งไปถามหลวงตาวัดพนัญเชิง
โอ้
ทีละตัวสองตัว
ทีละตัวสองตัววิ่งไปกลับไปกลับไปกลับอยู่งั้นนะ
คืออย่างนั้นน่ะจนกระทั่งแบบแกบอกว่ากว่าจะแกจะได้วิชาหุ่นทั้งหมด10 ปี
10
ปีเลยนะ
10 ปีซึ่งคืออาจารย์ลอยไม่ได้สอนให้นะคือ
ปี ศึกษาเอง
ขโมยเรียนเองจนกระทั่งวันหนึ่งมันเรื่องมันแรงขึ้นมาแกก็เลยถามว่าปีทำเป็นด้วยอะไรเงี้ยถึงงานไหว้ครูครับซึ่งอาจารย์ลอยท่านจัดนะอาจารย์ปีท่านก็คนเยอะไม่อยากอยู่ก็ไปที่อื่นกลับมาตอนเย็นแล้วครับประมาณ
เรื่องแดง ครับ
4-5 โมงอาจารย์บอกอาจารย์ลอยก็ถามเนี่ยเพิ่งกลับมา
ครับ
เนี่ยเศียรอ่ะกูยืมที่วัดมาเศียรครอบอะครับ
ครับ
ก็ไปคืนเขาแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไหนมึงลองว่าคาถาเรียกครูเชิญครูให้ฟังหน่อยสิถ้าเขาทำได้เนี่ยแกก็ว่าได้เดี๋ยวแกก็พูดท่องท่องท่องให้ฟังเสร็จอาจารย์ลอยแกก็แบบคว้าฝาซึ้งแกก็ว่าคาถาแล้วแกก็ครอบหัวให้ท่านปี
ครับ ได้เหมือนกัน
คือถ้าพี่เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์ลอยครับหลายๆคนอาจจะแบบรู้จักหรือไม่รู้จักนะท่านเป็น
ครับ
ครับ
ฆราวาสดังเหมือนกัน คือด้วยความที่ท่านเป็นแบบหมอน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนแถวนั้นก็จะเรียกหมอลอย
ครับ
หมอลอย
ฮะซึ่งก็จะมีคนมารักษาแหละ
ครับ
แต่แบบ มีวันหนึ่งคือท่านอาจารย์ปีเล่าให้ฟังเนี่ยท่านอยู่ในเหตุการณ์ด้วยท่านบอกว่ามีเยเปง ชื่อเยเปงมาถึงแล้วก็แบบ อาจารย์ลอยนั่งโขกหมากรุกอยู่ที่แพอยู่อาจารย์ลอยชอบโขกหมากรุก
อ่า
เดินมาถึงแกก็บอกว่าเนี่ยลูกฉันจะคลอดแล้วทำน้ำมนต์คลอดลูกง่ายให้หน่อยแกก็ยังนั่งโขกหมากรุกอยู่นะแกก็บอกว่าเยเปงไปตักน้ำที่หัวแพไปตักน้ำแม่น้ำอ่ะ
ครับ
ใส่ขันมาแกบอกไปตักตรงหัวแพนะมาถึงวางปุ๊บแกก็ไม่ได้ดูไม่ได้จับอะไรเลยนะแกก็นั่งโขกหมากรุกอยู่สักพักหนึ่งแกก็บอกอ่ะเอาไปได้แล้ว
ยังไม่ได้ท่องไม่ได้อะไรเลย
คือไม่คือเนี่ยวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วแกก็นั่งเยเปงก็แบบตาลอยไม่ทำให้ฉันก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยถือขันเสร็จพอพ้นโค้งแบบหลบมุมไปแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แกเทน้ำ ปรากฏว่าน้ำในขันเทไม่ออก
อุ้ย เป็นเพราะคาถาที่ท่องหรือเปล่า
ไม่ อาจจะเป็นเพราะอะไรด้วยแล้วก็แล้วแต่แบบแกก็รีบเดินกลับมาแล้วแกก็ยกมือไหว้ขอโทษอาจารย์ลอย
ครับ
ว่าแบบเนี่ยฉันเทน้ำไม่ออกฉันขอโทษนะรู้แล้วว่าทำให้จริงๆอันนี้ก็คือเรื่องอำนาจจิตอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่หลายคนที่อยุธยาเขาจะรู้นะครับเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดที่ตลาดเจ้าพรหมเมื่อก่อนเป็นตึกแถวไม้นะ
ครับ
ครับ
แล้วเกิดไฟไหม้เขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนเห็นลอยแบบถอดผ้าขาวม้าโพกหัวแล้วก็เหมือนท่องคาถาแล้วก็โบกไปไฟมันก็ดับ นั่นคือเรื่องของอาจารย์ลอยซึ่งหลายๆคน ก็พอรู้หรือไม่รู้บ้างนั่นคือปรมาจารย์หุ่นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย
หุ่นนั้นเนี่ยครับทำมาจากอะไรแล้ววิธีปลุกเสกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือ อะไรก็ได้นะครับที่แบบเราพูดไปแล้วเนอะว่า มันทำมาจากธาตุทั้งสี่นะ
ก็คือสามารถหยิบอะไรมาทำ
คืออะไรที่แบบเป็นศาสตร์เขาใช้คำว่าอะไรดีอะสสารมวลสารของธรรมชาติอะ
ดินอะไรก็
ได้
อ๋อได้หมดใช่ไหมครับ
ยกเว้นแบบสมมุตินะครับมีคนถามเอางี้พลาสติกก็ทำได้ดิ
ครับ
ตุ๊กตา
อ่า
เอามานี่ก็ได้สิคือพี่ต้องพูดนิดนึงว่า อย่างพลาสติกอะ
ครับ
มันผ่านขั้นตอน
กระบวนการมาแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เสกได้ไหมมันเสกได้แต่มันไม่ขลังอะ
มันนี่มันไม่ใช่ของจากที่เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
ผมเห็นหุ่นบางตัวแบบเป็นหุ่นไม้เฉยแต่บางตัวเห็นถืออาวุธ
ตัวพี่เองก็เคยสงสัยนะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าคือหุ่นจริงๆก็ไม่ต้องถือก็ได้แต่โบราณก็แบบอาจจะมีถือไม่ได้ถืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ อ๋อ
อย่างเช่นแบบเวลาเขาไปขุดกรุกันน่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะได้ยินเสียงกองทัพเสียงลมเสียงอะไรแบบเหมือนมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยตามกลับไปบ้านไปเอาของคืนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆหุ่นพยนต์ก็มันเริ่มขึ้นมาว่าวัตถุประสงค์คือสร้างขึ้นมาเป็นหุ่นพยนต์เฝ้าทรัพย์
เฝ้าทรัพย์
ใช่เพราะฉะนั้นคือการถืออาวุธหรือไม่ถือเนี่ยการถืออาวุธก็คือเหมือนครูบาอาจารย์ท่าน คิดแล้วอะว่ามันอย่างนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยถึงไม่มีอาวุธเดี๋ยวเขาก็สู้ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของหุ่นพยนต์ในวิชาว่ามีไว้เฝ้าทรัพย์
หุ่นพยนต์
ครับ
ก็เลยปัจจุบันเนี่ยด้วยสมัยนะด้วยความรังสรรค์ของครูบาอาจารย์อย่างหุ่นพยนต์อาจารย์ลอยบางองค์อย่างเงี้ย
อ่าครับ
ครับ
ถือปืนพลาสติก
ปืนพลาสติก
อ่าปืนพลาสติก
ปืนของเล่นน่ะปืนนกหวีดคืออย่างปืนนกหวีดเนี่ยพี่ก็ถามพ่อถือแล้วมันยังไงอะอะไรเงี้ยก็ท่านก็หยิบดูนะอะไรเงี้ยเห็นมาก็เลยเอาปืนพลาสติกติดมาปรากฏว่าแกเล่าให้ฟังว่าไอ้ปืนพลาสติกเนี่ย คือแกได้มาจากอาจารย์ลอยองค์หนึ่งอาจารย์ลอยให้ไว้
ครับ
วันดีคืนดีถ้าเกิดมีใครจะมาเข้าบ้านหรืออะไรเงี้ย นกหวีดมันดังที่มันเป่าได้อะ
เหมือนว่าคอยเตือนมาเตือนอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่เหมือนว่ามาแบบเสียงนกหวีดมันดังขึ้นมาเองอ่ะปรากฏแกก็บอกว่าแกก็ตื่นใช่ป่ะปรากฏว่ามันจะมีโจรมาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรืออาจารย์ลอยเคยทำให้อาจารย์ปีเป็นรูปขี่ควาย
ก็คือแค่เป็นหุ่นนั่งขี่ควายเฉย
ขี่ควายขี่ควายใช่ปรากฏว่าพอแกบอกว่าไอ้ปีรีบเอากลับบ้านเลยนะคืนเนี้ย คือแกก็งงนะเอากลับไปทำไม ปรากฏว่าคืนนั้น มีโจรมาขโมยควายที่คอก คืนนั้นเลยแล้วก็อยู่ๆก็ได้ยินเสียงโวยวายแล้วก็วิ่งหนีไปพี่ก็เลยถามพ่อว่าอ้าวแล้วพ่อรู้ได้ไงอะไรเงี้ย
ครับ
แกบอกว่าวันรุ่งขึ้นแกไปนั่งที่ตลาดพอดี
ครับ
และไอ้โต๊ะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะโจรนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมันก็คุยกันเนี่ยกูไปเข้าบ้านหนึ่งแม่งอยู่ๆแม่งใครไม่รู้แม่งถือดาบยาวเหยียดเลยแล้วแม่งขี่ควายวิ่งออกมาจากคอกเลย
อุ้ย
แกก็บอกกูก็เลยรู้แล้วพ่อทำไงกระทืบอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือน ลักษณะแบบถ้าเราแบบ ทำหุ่นพยนต์อีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นตามที่ทำ
คือจริงๆ
เลยหรือเปล่าครับหรือ
ออกมาตามแบบอย่างนี้ไหมครับหุ่นพยนต์เงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
หุ่นพยนต์เหรอครับคือเขาก็จะออกมาอย่างนั้นแหละคือเขาก็ออกมาเป็น
อ๋อ
ตามวัตถุประสงค์อ่ะ
อืม
ประมาณนี้
อืมครับแล้วเอาตัวหุ่นพยนต์เนี่ยครับพี่ฟ้าใส เขาช่วยเรื่องอะไรแล้วเห็นว่ารับเคราะห์แทนเราอันนี้จริงไหม
คือเคยได้ยินใช่ป่ะ ไอ้คำว่าหุ่นพยนต์รับเคราะห์แทนเนี่ย
อ่าเคยได้ยินมาเหมือนกัน
จริงๆพี่จะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ได้รับเคราะห์แทนหรอก
อืม
คือไม่มีใครรับกรรมแทนใครได้
ครับครับ
กรรมเป็นของตัวบุคคลครับ
ครับ
แต่จริงๆหุ่นพยนต์ในที่นี้เขารับเคราะห์แทน
รับเคราะห์แทน
ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นคือเขาบอกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะ
ครับ
แล้วพอดีว่าคู่อริตอนหลังมาสนิทกันเหมือนผิดใจกันแล้วแบบปรับความเข้าใจอ่ะ
ปรับความเข้าใจกัน
เขาก็บอกว่าวันนั้นน่ะกะว่าจะแบบดักซุ่มละ
ครับ
เห็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มากัน4คน
สี่คน
อัดสี่อัดสี่
อัดสี่เลยอัดสี่เลยด้วยคือเขาบอกเขาเห็นคนเยอะก็ไม่กล้าละ
ก็เราไม่กล้า
ไม่กล้า
ซึ่งจริงๆเขาคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาไปคนเดียวนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ครับ
เรื่องของเรื่องส่งของอะไรอย่างเงี้ย ทำของใส่คนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แกบอกว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนครับไม่ต้องมีหรอกนะเศษผ้าถุงเล็บผมไม่จำเป็น
ครับ
ครับ
รู้แค่ชื่อเห็นแค่หน้า
ก็คือว่าจะทำของใส่เนี่ยเรามีชื่อเขาหนึ่งอย่าง
แล้วรู้แค่หน้าตาคิดภาพออกว่าหน้าตาเป็นยังไงแค่เนี้ยทำได้แล้วโอ้
รู้หน้าเขา ทำได้ น่ากลัว
ไม่ได้น่ากลัวมากนั่นคือเมื่อก่อนท่านก็เลยบอกว่าอย่างหุ่นอย่างเงี้ย คือปกติครับถ้าคนอื่นมาเห็นหุ่นน่ะ เขาจะเห็นเป็นตัวเราเรียกวัตถุประสงค์มันคือชี้เป้า
อ่าใช่ใช่เจาะจง
ใช่ไหมใช่ไหม นามรูป พอเห็นหุ่นอยู่ก่อนน่ะก่อนเราอย่างเงี้ยก็ วิ่งเข้าหาหุ่นไง
อ๋อ
อันนี้คือรับเคราะห์แทนแล้วเห็นป่ะ
อ๋อก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเป็นเกราะป้องกันอย่างนี้ดีกว่าผมว่า
ส่วนหนึ่งคือเป็นเหมือนเป้าหลอกอ่ะเหมือนเป้า
คล้ายๆแบบเป็นอ่
เรียก
หลอกอ่ะ
า
เรียกอย่างนี้ได้ไหมเหมือนว่าหุ่นเนี่ยโคลนนิ่งร่างเราขึ้นมา
คือตัวพี่เองอ่ะ ก็ค่อนข้างวิทยาศาสตร์เนอะ
ครับ
ไม่ค่อยได้เชื่อตั้งแต่แรกหรอก
อืม
แต่แบบพออยู่ไปอยู่มามันเจอหลายๆอย่างจนแบบคือใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเขาก็ยังเป็นหุ่นนั่นแหละ
ครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะแปลงขึ้นความถี่ให้เห็นเป็นภาพ หรือ
อ๋อ
ใช่ด้วย
แม้กระทั่งคนที่จะทำร้ายเราก็เห็นหุ่นก่อนไง
เออใช่ใช่
เคยมีเคสที่แบบว่าโดนทำร้ายไปแล้วแต่ว่าเราเองไม่รู้ว่าเอ้ามาทำร้ายกูตอนไหนอะไรอย่างนี้มีไหมพี่
เนี่ย มันจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งครับประมาณว่าเดินสวนไปแล้วอะ
เดินสวนผ่านกัน
คือเดินสวนไปแต่เห็นเป็นหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนึกออกไหมคือแบบหรือกระทั่งแบบเห็นอยู่สองที่พร้อมกัน
เห็นอยู่สองที่พร้อมกัน
คือ ดักซุ่มสองที่เจอสองที่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะพี่
ครับ
จริงๆเคยได้ยินนะครับพี่เรื่องหุ่นพยนต์แต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้ยินเห็นบอกว่ามันจะหายสาบสูญไปผมไม่รู้ว่ามันจะหายสาบสูญไปเพราะอะไรอะพี่
เออใช่เห็นพี่ว่าจะหายสาบสูญไป
อ้าวจริงๆพี่ถามน้องสองคนอายุเท่าไหร่แล้วถามหน่อยคือเคยได้ยินเรื่องหุ่นมาก่อนไหม
คือจริงๆอ่ะเพิ่งได้ยินเรื่องหุ่นจากหนังหุ่นพยนต์นะเนี่ยล่าสุดเลยที่เพิ่งเคยได้ยินมานะครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ครับเป็นหนัง
นั่นคือล่าสุดเลยใช่ไหมก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
คือแต่ก่อนคนที่เข้ามาเช่าหุ่นเป็นคนต่างชาติหมดเลย
อืม
ต่างประเทศหมดเลย
เอาได้หมดเลย
ใช่คนรู้จักอาจารย์ปียังไม่มีใครรู้จักเลยแม้แต่ตัวพี่เองตอนแรกพี่ยังแบบอาจารย์ลอยมีลูกศิษย์ด้วยเหรอต่างชาติรู้ก่อนเราอีก
ครับ
พี่ก็สงสัยนะเอาไปทำอะไรวะ
ใช่ใช่ผมก็ยังว่า
คือแบบ
ของเนี่ยชาวต่างชาติเอาไปใช้เยอะมาก
เยอะมากครับทุกวันนี้ออกไปต่างประเทศเยอะมากๆคนไทยไม่เห็นค่าคนต่างชาติพี่เคยได้คุยกับเขานะ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างประเทศใกล้ๆเราที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเป็นตัวช่วยให้เขาทำธุรกิจ
ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยพี่
ประสบความสำเร็จ
กว่าคนอื่น
อ่าอ่าอ่าครับเข้าใจครับ
แม้แค่ 5% เปอร์เซ็นต์เดียวเขาก็เอาละคนไทยไม่รู้จักเลย
ก็คือแสดงว่านอกจากแบบจะดูแลเรื่องแบบเขาเรียกว่าหุ่นพยนต์จะดูแลเรื่องแบบ
ร่างกายเรารับเคราะห์อะไรที่เราจะเจอ
ร่างกาย เห็นบอกว่า ทั้งสายมูก็ช่วยได้นี่พี่ใช่ไหมครับ
คือหุ่นอย่างที่พี่บอกนะเท้าความก่อนมันเป็นหุ่นพยนต์เฝ้าทรัพย์
ครับ
แต่ต่อมาครูบาอาจารย์ท่านวันเวลาโลกเปลี่ยนครับ
ครับ
คือมันไม่ได้แบบไปรบสงครามกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ท่านก็เอาพุทธคุณด้านอื่นๆลงมาด้วย
อ่า เสน่ห์เมตตาอะไรประมาณนี้ไหม
หรือแม้แต่กระทั่ง
ใส่เข้ามา
ใช่หรือแม้กระทั่งช่วงฤกษ์ยามในการสร้างจนกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้หุ่นพยนต์ใช้ทำอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้ที่ขอให้เขาช่วยได้ไม่เกินกรรมอ่ะเขาก็เลยเรียกว่าพ่อหุ่นไงคือก็จะช่วยเราได้แม้ว่าเรื่องค้าขายธุรกิจเจรจาหลายๆเรื่องอ่ะที่เราขอแล้วมันไม่ใช่รูปธรรมแบบเป็นนามธรรมซะส่วนใหญ่นะ มันก็จะใช้ได้ครับ
มันแล้วมันคล้ายๆกับพวกแบบกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยพี่
ถามว่ากุมารทองเราก็ต้องรู้ก่อนว่ากุมารทองเนี่ยคือการเอาวิญญาณเด็กแหละ
อ๋อวิญญาณ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือขึ้นมาโดยที่บางองค์ก็คือขอแล้วยินยอมด้วยตัวเองบางองค์ก็ถูกบังคับ
ครับ
บังคับให้มา
นั่นคือกุมารทองมีวิญญาณแต่หุ่นพยนต์ไม่มีวิญญาณครับมีแต่จิตไม่มีชาติหน้า
ครับ
มีแต่จิตคือจิตของเราเองอะ
จิตของหุ่นนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมา
อ๋อ
คือมีแต่จิตอะมีแต่เขาเรียกกันว่าเป็นตัวก็ได้อะเป็นตัว แต่ไม่มีวิญญาณเพราะฉะนั้นการไม่มีวิญญาณเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ชาติหน้าแล้ว
อืมอืม
มันไม่มีชาติหน้าถูกไหม
ใช่ใช่
บุญกุศล ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
เพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้แบบเราเลี้ยงกุมารทองอย่างเงี้ยเราต้องมีให้น้ำแดงให้นู่นให้นี่ถูกไหม
ครับ
ใช่ครับ
แต่คือสุดท้ายแล้วเขาก็อยากได้บุญเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับผมใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องทำบุญไป
ถูกอันนี้ถูกครับ
และอีกอย่างอย่างกุมารทอง พี่พูดตรงๆก็คือเป็นเด็กอะครับไม่ได้บอกว่าไม่ดีดีเด็กทำอะไรได้แบบเด็ก
ครับ
แต่เวลาทำสมมติพ่อขออะไร
ครับ
อยากได้ของทำให้สุดตัวถูกป่ะ
ครับ
เด็กอะ
ใช่
อ่า
แต่พอเป็นหุ่นพยนต์ปุ๊บเขาจะมีการตัดสินใจ คืออาจจะพูดแล้วเหมือนเรื่องตลกครับพี่เปรียบหุ่นพยนต์ทุกวันนี้เหมือน AI อ่ะ
ประมวลผล
โปรโมท
คือเรารู้ใช่ไหม AI มันสามารถเรียนรู้ประมวลผลคิด
อ่าครับ
แต่เขาไม่มีวิญญาณถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
หุ่นพยนต์ก็เหมือนกัน
เออใช่เหมือนกันจริงๆเหมือนกัน
เหมือนกันจริงๆคือเรียนรู้ได้เข้าใจได้ตัดสินใจได้ แต่แบบไม่มีชาติหน้าละ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วที่พี่บอกครับไม่มีชาติหน้าก็
อืม
บุญกุศลก็ถ้าทำให้เขาก็ดีก็เก่งขึ้น
อืม
อืม
ฮิวเร็วตัวเองเร็วขึ้น
เหมือนแบบว่าชาร์จพลังเพิ่มขึ้น
ใช่ regen เร็วขึ้นฮิวเร็วขึ้นประมาณนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีหุ่นพยนต์อยู่คือเราต้องดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวเราใช่ไหม
อ่ะใช่แล้วนี้เราจะดูแลเขายังไงครับพี่ถ้าเราไม่ต้องให้ไม่ต้องเติมบุญไม่ต้องทำอะไร
อ่า
คือเอาง่ายๆต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่า เขามีของเขาชอบด้วย
หืมมีของชอบด้วยเหรอพี่
มีของเขาชอบด้วยเหรอฮะ
ใช่ก็เหมือนกุมารทองชอบน้ำแดงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมแต่อันเนี้ยคือบอกมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
อืม
เฮ้ยเนี่ยเวลาขออะไรได้นะเป็ดเหล้าส้ม
เป็ดเหล้าส้ม
แต่ถ้าให้อย่างอื่นด้วยก็ได้แต่ของที่ชอบเนี่ย
มีอยู่สามอย่าง
มีอยู่สัก
คือถ้าขอแล้วอันเนี้ยน่าจะได้เป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยอย่างเป็ดก็คือเมนูเป็ด อะไรก็ได้ครับเหล้าก็แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นของที่ชอบที่หุ่นพยนต์ชอบ
ใช่ ชอบจริงชอบจังเลย
สามอย่าง แล้วของลงของเล่นอันนี้ก็หรือว่า
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับพี่อ๋ออ๋อต้องเป็นของกิน
ใช่ครับคือเนี่ย ของกินเพราะว่าต้องบอกก่อนหุ่นพยนต์เป็นเทพบุตรแห่งธาตุทั้งสี่คือพอเป็นเทพบุตรเขาเป็นโอปปติกะครับ การเกิดโดยการจุติขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเลย
โตเลย
เพราะฉะนั้นคือเขาเป็นเทพคุณสมบัติเทพอิ่มทิพย์ไม่เหมือนผีแล้วเห็นไหม
อ่าครับ
พออิ่มทิพย์ปุ๊บกินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่อย่างแรกคือที่เราให้คืออาหารทิพย์อิ่มเลยครับที่เขาบอกกันนึกออกไหมครับไม่มีอายตนะทั้งห้ารูปรสกลิ่นสีเสียงแสง
ครับ
ไม่มี
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราถวายเขาอยากได้พวกเนี้ย แค่รูปรสกลิ่นสีเสียงแสงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
สามอย่าง
เวลาเราถวายเสร็จแล้วเราเอามากินต่อได้ลาเสร็จแล้วเพราะว่าเขาเป็นเทพไม่ใช่ผี
ครับ
ไม่ได้เอาของไหว้ผีมากินต่อกินเสร็จแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนหน่อย
เอารสชาติเปลี่ยนเลยเหรอฮะ
ใช่รสชาติมันจะเปลี่ยนหน่อยครับคือเราแค่นั้นเขาต้องการแค่นั้น
ครับ
ส่วน เวลาบูชาที่บอกว่าให้เรียกกินข้าวด้วย
เราต้องเรียกเขามากินข้าวด้วย
คือคล้ายๆกุมารนะแต่
ครับคล้ายๆกัน
ไอ้คำว่าเรียกกินข้าวด้วยเนี่ยคือเรียกในใจ
อ๋อไม่
คือแบบ
อ๋อไม่ต้องออกมาเป็น
ต้องพูดออกเสียง
ไม่ต้องพูดออกเสียงแค่เรียกในใจว่าพ่อหุ่นกินข้าวกับเรานะ
เสียง อ๋อก็แค่เหมือนลักษณะเราหึมหำแบบมากินข้าวด้วยกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นึกในใจอ่ะแบบพ่อหุ่นกินข้าวลูกมีกินพ่อก็มีกินนะ
ฮะ
ไอ้สาเหตุที่เรียกเนี่ยเราไม่เห็นเขา
อืม
นึกภาพออกไหมเราไม่เห็นเขาแต่เราเรียกเขาอะนึกภาพออกไหมยัง
นึกออกนึกออก นึกออกนึกออก
อ่าเข้าใจเข้าใจ
รู้สึกว่ายังอยู่เนี่ยอ่ะพี่
อุ่นใจอ่ะอุ่นใจ
เขาก็ยังแบบเฮ้ยยังเห็นความสำคัญหรือแม้กระทั่งคนไทยสมัยโบราณเนอะไม่ต้องไปสมัยโบราณสมัยนี้ก็ได้
ครับ
เวลาเจอหน้ากันทำไงเฮ้ยไปไหนมากินข้าวยังกินก่อนดิ
อ่าอ่า
ครับ
มากินข้าวล้ำกันได้ยังประมาณนี้
ประมาณนั้นซึ่งก็คือเรียก เรียกเหมือนการเรียกเหมือนน้ำใจเหมือนให้ความสำคัญกับเขาอะซึ่งส่วนเขาจะกินไม่กินก็แล้วแต่เขาเพราะเขา
แล้วเขา
อ่า
อิ่มทิพย์อยู่แล้ว
เอาแล้ววิธีบูชาครับพี่มีวิธีบูชายังไงบ้างเลย
จริงๆคือครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ
ครับ
ท่านบอกมาแต่แรกเลยแต่แรกที่มีมาเลยคือห้ามหลุดปากพูดคำว่า ชิปหาย
อันนี้คือข้อห้ามใช่ไหมพี่
ข้อห้าม
ห้ามพูดเลยใช่ไหม
ห้ามพูดเลยคือข้อห้ามเนี่ยมันพูดไว้เลยว่าห้ามหลุดปาก
ห้ามหลุดปากก็คือหลุดพูดออกไป
หลุดปากแปลว่าพลั้งปาก
พลั้งพูด
อืมครับ
พลั้งคือการพูดโดยที่ไม่ได้คิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พี่คิดแล้วว่าพี่จะพูด
ครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นการพลั้งปากหลุดปากพูดออกไป
พลั้งปากไป
แล้วมันเป็นกุศโลบายของครูบาอาจารย์อีกอย่างหนึ่งเนาะพระพุทธองค์ท่านสอนไว้ว่าให้มีสติอยู่กับ
กับตัวเองอ่า
ตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติเนี่ยเราก็ไม่หลุดหรอกครับคำนั้นนะ
ครับ
ปกติไอ้คนที่หลุดอะคือไม่มีสติ หลายๆคนเป็นอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีสติปุ๊บเนี่ย การหลุดปากของเรามันจะไม่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเราจะกลายเป็นว่าเรามีสติเวลาเราจะทำอะไรจะพูดอะไรบางทีจะพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะหยุดคิดก่อนแล้วไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าเอ้ยไม่ดีกว่าไม่พูดดีกว่าไหม
อืมอืมใช่